สวัสดีครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนนะครับเกี่ยวกับการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชานะครับซึ่งล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยืนยันว่าในส่วนของเกาะกูดนั้นเป็นของประเทศไทยแน่นอนนะครับส่วนการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาก็จะยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะเจรจาภายใต้ความร่วมมือที่ยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยและจะไม่มีการเสียดินแดนใดๆให้กับทางต่างชาติอย่างแน่นอนนะครับซึ่งท่านนายกเปิดเผยผลการหารือพรรคร่วมรัฐบาลกรณี MOU 44 บันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชาเกี่ยวกับกรอบเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชานะครับโดยยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยและเป็นมาตั้งนานแล้วซึ่งไทยและกัมพูชาต่างรับรู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดเป็นของไทยและเป็นไปตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลจะไม่ยอมเสียพื้นที่ของประเทศไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไปให้ใครก็ตามนะครับนายกย้ำว่าเกาะกูดไม่เคยมีปัญหากับทางกัมพูชาและไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้อาจจะเกิดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชนคนไทยบางส่วนสำหรับ MOU 44 ยังคงไม่สามารถมีการยกเลิกได้หากจะยกเลิกต้องใช้ข้อตกลงระหว่าง2ประเทศหากไทยยกเลิกเองก็ไม่สามารถทำได้เพราะอาจถูกฟ้องได้เนื่องจากเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศ ส่วนรัศมีรอบเกาะกูดในพื้นที่ทะเลมีความชัดเจนอย่างไรนั้นท่านนายกกล่าวยืนยันว่า MOU 44 ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกาะกูดเพราะเส้นที่ตีไปดูทางกัมพูชาก็ได้เว้นเกาะกูดไว้ซึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับซึ่งในการพูดคุยไม่เกี่ยวกับพื้นที่ดินแต่มีการพูดคุยทางทะเลในสัดส่วนที่มีการขีดเส้นซึ่ง MOU มีการขีดเส้นไม่เหมือนกันแต่เนื้อหาใน MOU เป็นข้อตกลงจะมีการเจรจากันทั้งสองประเทศนะครับนี่คือความหมายของ MOU 44 ไม่เกี่ยวกับเกาะกูดนะครับเป็นข้อตกลงที่จะเจรจากันเกี่ยวกับการดูแลผลประโยชน์ทางทะเลที่มีพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งภายใน2สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีการตั้งคณะทำงานเข้าไปเจรจากับทางกัมพูชาคือก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลก่อนเนี่ยก็มี กรรมการอยู่แล้ว แต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลก็จะต้องมีการเปลี่ยนกรรมการก็เป็นไปตามความเหมาะสมและสถานการณ์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านนายกยืนยันยึดผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยเป็นหลักแน่นอน ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้นะครับ นี่คือความคืบหน้าเกี่ยวกับในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชา เกาะกูดไม่เกี่ยว เกาะกูดเป็นพื้นดินเป็นของไทยแน่นอน 100% ตามนี้เลยนะครับ นี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับ และเดี๋ยวภายใน2สัปดาห์นี้ทางไทยก็จะตั้งคณะทำงานคณะกรรมการเข้าไปเจรจากับทางกัมพูชา ให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางทะเลร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศ นะครับ